السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. อัลฮัมดุลิลลาห์กันครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ให้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฮาลาเกาะฮ์อัรรุดูดวัชชุบุฮาต ซึ่งจะเป็นฮาลาเกาะฮ์ที่จะ แก้ข้อกล่าวหาต่างๆแก้ต่างสำหรับข้อกล่าวหาและก็ข้อจับจ้วง การจับจ้วงการใส่ไคล้ต่อหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัม ซึ่งนะครับในช่วงระยะหลังๆนี้นะครับมักจะได้ยินนะครับเรามักจะได้ยิน คนที่ไม่หวังดีต่ออิสลามที่เขาพยายามจะจับจ้วงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งบุคคลเหล่านี้ส่วนมากนะครับก็จะเป็น ส่วนหนึ่งก็ที่เราเรียกว่า มุงกิริสซุนนะห์ บรรดาผู้คนที่ปฏิเสธหะดีษนบี อันได้แก่พวกหนึ่งที่มาแรงในปัจจุบันก็คืออัลกุรอานียูนคือพวกที่ถือกุรอานอย่างเดียวนะครับไม่เอาหะดีษนะครับ กลุ่มที่สองพี่น้องก็คือ กลุ่มที่เราเรียกว่าอัชชีอะห์อัรรอฟิฎะห์ก็คือกลุ่มชีอะห์ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่หวังดีต่ออัลอิสลามเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งกลุ่มกุรอานียูนนี่ก็เรามักจะเห็นบ่อยก็คือที่ประเทศมาเลเซียและก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรามีเยอะนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่ง นะที่มีอยู่บ้านเราไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นก็คือกลุ่มชีอะห์รอฟิฎะห์ นะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับชีอะห์เนี่ยเขาจะซึมซับเขาจะดะวะห์เขาจะเผยแพร่ลัทธิศาสนาของเขาเนี่ย ด้วยสองประการด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือ นะ อัตตัชกีกการสร้างความสงสัย การสร้างความสงสัยให้กับตัวบท ตำรับตำราของพี่น้องเราชาวอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะครับอันที่สองก็คือ การอะไรครับอัลกะซิบก็คือการโกหกมดเท็จ นะครับ ฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่คนที่เข้ารับ เข้ารีดชีอะห์เนี่ยส่วนมากมาจากคนที่ไม่ได้เข้าใจไม่ได้เจาะลึกไม่ได้เรียนรู้ นะสุนนะห์นบีเนี่ยโดยองค์รวม ที่จะต้องผ่านกระบวนการเข้าใจจากบรรดาบรรพชนรุ่นแรกก็คือบรรดาซะละฟุสซอเลห์ นะครับพี่น้อง นะฉะนั้นการสร้างความสงสัยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับคนที่อาวามคนที่ไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรเลยฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์ความรู้ประสบการณ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับชีอะห์เขาใช้เป็นอาวุธประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ สร้างความสงสัยกับบรรดาคนอาวามส่วนหนึ่งจากนั้นก็หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยืนในขณะที่นบีปัสสาวะ คำถามก็มีอยู่ว่า มันมีจริงหรือไม่ที่ชีอะห์เขาอ้างว่า หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนในขณะปัสสาวะนั้น มีปรากฏในหนังสืออิหม่ามอัลบุคอรี พี่น้องบางท่านคงจะไม่เคยได้ยินนะครับหะดีษนี้หรือไม่เคยได้ยินหะดีษนี้แต่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้ว่าอยู่ในหนังสืออัลบุคอรี ผลลัพธ์ที่ตามมาก็เขาพยายามจะบอกว่า บุคอรีเนี่ย หนังสือบุคอรีเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ เพราะไปรายงานสิ่งที่น่าเกลียดน่าอับอายสำหรับนบีนบีเป็นนบีที่มีความประเสริฐ แต่นบีไปฉี่ไปปัสสาวะพลางยืนเนี่ยมันเป็นมันเป็นการกระทำพฤติกรรมที่ไม่น่าไม่เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นศาสดาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสดาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไอเราคนอาวามพอได้ยินเนี่ยก็ฉุกคิดแป๊บหนึ่งเออมันน่าจะจริงนะครับที่จริงนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าที่มาที่ไปของหะดีษนี้มันคืออะไร นะครับ หะดีษนะครับในเรื่องนี้เนี่ย มีสามตัวบทด้วยกัน หะดีษแรกหะดีษอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮา ในหนังสืออัตติรมิซีและ กิตาบอื่นสุนันอื่นนะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่า ผมอ่านพยายามอ่านภาษาไทยก่อนนะให้ให้ให้พี่น้องเข้าใจนะครับท่านอาอิชะห์บอกว่า ถ้ามีคนมาบอกเจ้าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปัสสาวะพลางยืนฟะลาตุซัดดิกูอย่าไปเชื่อ เพราะท่านนบีไม่เคยละหมาดไม่ไม่เคยปัสสาวะพลางยืนเลยนบีจะนั่งตลอด อันนี้หะดีษท่านหญิงอาอิชะห์ ซอฮีฮ์นะครับ ต่อมาหะดีษที่สองหะดีษฮุซัยฟะห์ บินอัลยามานคือหะดีษนี้แหละที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ที่ชีอะห์พยายามจะยกมาอ้างว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในตำรับตาราชาวซุนนะห์ นั่นก็คือหะดีษที่ ฮุซัยฟะห์บินอัลยามานเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งหนึ่งนบีออกไปที่ริมรั้วกำแพงและนบีก็ปัสสาวะในพระตอนที่นบีกำลังยืนอยู่ หะดีษซอฮีฮ์นะครับรายงานโดยบุคอรีมุสลิมนะครับถ้าจะเทียบก็เทียบได้ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่สุดในบรรดาตำรับตำราหะดีษทั้งหลายนะครับ ต่อไปหะดีษที่สาม หะดีษอิบนุมาญะห์ นะฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามอัยยะบูลัรรจุลุกออิมันในการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะอะไรจะปัสสาวะในขณะที่เขากำลังยืนอยู่หะดีษรายงานโดยอบูดาวุดเอ๊ะไม่ใช่อิบนุมาญะห์นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดู เราจะให้คำตอบยังไงนะครับพี่น้อง เราจะให้คำตอบอย่างไรนะครับ เรามาดูหะดีษแรกนะครับหะดีษแรกหะดีษท่านหญิงอาอิชะห์นะครับก็หะดีษซอฮีฮ์นะครับ หะดีษซอฮีฮ์ ومن ثم فالحديث ولا يقدح في صحة ما ثبت عن عائشة أنها قالت من حدثكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبول قائما فلا تصدقوه ما كان يبول إلا قاعدا อ่านี่แต่ยังชาบอกเมื่อกี้ ใครก็ตามที่เล่าพวกคุณเล่าพวกเจ้าว่าท่านนบีศ็อลลัมปัสสาวะพลางยืนฟะลาตุศอดดิกูอย่าไปเชื่อเขา และนบีไม่เคยปัสสาวะในขณะที่นบียืนเลยเด็ดขาด อันนี้หะดีษที่หนึ่งหะดีษที่สองหะดีษท่านหะดีษฮุซัยฟะห์ รายงานสองนะครับสายรายงานคือจากบุคอรีและก็มุสลิม อัตันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุบาตะตะซุบาตะตะกอมิน ฟะบาละกาอิมันซุบาตะก็คือ กองขยะนบีศ็อลลัมเดินไปที่ริมรั้วริมกำแพงและนบีก็มีกองขยะกันนาซะหรือว่ามัซบะละ นะฟะบาละกาอิมันท่านนบีก็ปัสสาวะในขณะที่ท่านยืนซุมมะดะอาบิมาอินและท่านนบีก็เรียกนะให้ซอฮาบะห์ของท่านในพาน้ำมานะแล้วก็นบีก็ล้างนะครับนบีก็ล้างฟะดะอาบิมาอิน ฟะดะอาบิมาอินฟะจิตุฮุบิมาอินฟะยะตะวัดดะล้างเสร็จปุ๊บนบีก็เอาน้ำละหมาด วะลามิรยะตะฟีซิฮะติลหะดีษไม่สงสัยแล้วว่าหะดีษนี้ซอฮีฮ์แน่นอนบุคอรีมุสลิมนะครับไม่มีใครเถียง นะครับ นะฉะนั้นอุลามะจึงบอกว่า เดิมแรกทีเดียวนี่ โดยมารยาทแล้วการปัสสาวะนี่มันจะต้องนั่ง ฟะลอัศลุฟิลบาลอัยยะกูนะอันกุอูดลิหะดีษอาอิชะอัลมุตะกัดดิม นะหะดีษอาอิชะมุตะกัดดิมก็คือหะดีษอาอิชะเมื่อกี้ชัดเจนเลยว่าที่ดีที่สุดก็คือนั่งนะครับพี่น้อง แต่ อุลามะก็พยายามจะรวมหะดีษทั้งสองเนี่ยและจะให้ได้คำตอบเลยทีเดียวว่าการที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนนั้นเนื่องจากมีสาเหตุจำเป็น หลายๆสาเหตุด้วยกัน อุลามะก็ได้อธิบายในตำรับตำราของพวกเขา นะครับเรามาดูว่าอุลามะอธิบายอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรู้ว่าหลักคิดในการ เข้าใจหะดีษเนี่ย หะดีษถ้าซอฮีห์กับดอเอฟ แน่นอนนะครับเราทิ้งเลยดอเอฟเราใช้เฉพาะหะดีษซอฮีห์ นะครับไม่ต้องไปดูที่ความหมายแล้วนะ แต่ เมื่อมีหะดีษ หนึ่งซอฮีห์หะดีษที่สองก็ซอฮีห์ ความหมายถ้าความหมายเหมือนกัน ความหมายไม่ต่างกันไม่ขัดแย้งกัน ใช้ได้ทั้งสองเลย แต่ในกรณีที่ซอฮีห์ทั้งสองความหมายหนึ่ง ขัดกับความหมายที่สองเช่นหะดีษนี้กรณีหะดีษนี้ หะดีษอาอิชาบอกว่านบี ปัสสาวะในขณะที่นบีนั่งไม่เคยยืนเลยเด็ดขาดแต่มีอีกหะดีษหนึ่งหะดีษฮุซัยฟะห์บอกว่านบีนบีปัสสาวะในขณะที่นบียืนตรงนี้แหละคือประเด็นปัญหาที่เราจะต้องเคลียร์ นะครับการเคลียร์ตรงนี้อุลามะจึง มีการตีความความเข้าใจ โดยบรรดาอุลามะนะครับไม่ใช่เรา ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่เอาคนอาวามเหมือนกับเราไม่ใช่ฉะนั้นอุลามะนะครับ นะเหมือนที่ผมเคย ศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องเชคบินบาสนะครับเชคบินบาสในขณะที่ลูกศิษย์ท่านได้ถามเกี่ยวกับการสอนของหนังสืออัลมุนตากอมินอัคบาริลมุสตอฟา เชคบินบาสให้คำตอบง่ายๆนะครับว่าการที่ท่านอาอิชะห์พูดแบบนั้นมันก็เป็นจริงอยู่ตามที่อาอิชะห์เข้าใจเพราะอาอิชะห์นี่อยู่แต่ในบ้าน และนบีมุสลิมก็ การใช้ชีวิตประจำวันอาอิชะห์ก็เห็นตลอดว่านบียืนนบีนั่งในขณะที่นบีปัสสาวะไม่แปลกนะครับ นะอาอิชะห์ก็เล่าเท่าที่นางรู้กิจวัตรประจำวันที่นบีกระทำในบ้านแต่ละวัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอาอิชะห์จะรู้หมดทุกอย่างสิ่งที่นบีทำนอกนอกบ้านใช่ไหมครับ ฉะนั้นหะดีษของท่านฮุซัยฟะห์บินอัลยามานก็มาย้ำเน้นเตือนว่านบีในขณะนบีออกเดินทางนบีออกนอกบ้าน บรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ชายเช่นฮุซัยฟะห์บินอัลยามานนี่นี่อันนี้อันนี้เหตุผลที่เชคบินบาสได้ให้คำตอบนะครับก็ย่อมรู้ดีกว่าท่านหญิงไอชะห์ที่อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมครับนี่คือประเด็นของมัน อ่าเชคบินบาสบอกว่าฮุวะอัฟฎอลุศซอฮาบะห์อะลัมบิอะฮวาลิลมุสตอฟาอะลัมบิอะฮวาลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคาริจัลบัยต ฮุซัยฟะห์ย่อมจะรู้ดีกว่าไอชะห์ในสิ่งที่นบีอยู่นอกบ้านอะไรที่นบีกระทำนอกบ้าน ฉะนั้นอุลามะก็พยายามจะรวมถามว่ารวมได้ไหมหะดีษสองหะดีษนี้รวมได้ รวมได้ยังไงรวมในกรณีที่ว่า นบีอยู่ในบ้าน ด้วยมารยาทแล้วและก็ไม่มีสิ่งจำเป็นอะไรก็ตามนบีก็ปัสสาวะในขณะที่นบีนั่งด้วยมารยาทแล้วนะครับ แต่ในขณะที่นบีออกนอกบ้าน อุลามะก็ให้คำตอบแล้วเดี๋ยวจะได้รู้คำตอบคืออะไรนะครับ คำตอบก็คือ وقد ذهب علماء في بيان علة قيام النبي صلى الله عليه وسلم และบรรดาอุลามะก็ได้ให้คำตอบเหตุผลนะครับทำไมที่นบีเนี่ยนบี ปัสสาวะในขณะที่นบียืน ذكرها ابن حجر في الفتح أشار ابن حبان في ذكر سبب في قيامه لأنه لم يجد مكانا يصلح للقعود เพราะไม่มีที่ที่เหมาะสำหรับที่จะนั่งเพราะจะนั่งถ้านั่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ มันแฉะหรือว่ามันสกปรกนบีก็ไม่ได้นั่ง อันนี้การคาดเดาการให้คำตอบของบรรดาอุลามะนะครับอิบนุฮิบบาน นะได้ได้ได้กล่าวในหนังสือของท่าน แล้วก็วะกีละลิอันนัสซุบาตะรอฮวะ มันแฉะ มันชื้น ยะตะคอลละละฮะก็บางทีก็มันทำให้แฉะมันทำให้สกปรกนะครับยะตะคอลละละฮัลเบา นะมันทำให้กระเด็นกระเด็น ปัสสาวะกระเด็นขึ้นมา ฟะลายัรตัดอิดัลบะลมินชัย แล้วก็มี คำตอบแต่คำตอบที่ดีที่สุดที่ชัดเจนที่สุดคือคำตอบที่ให้คำตอบโดยอิบนุฮะญัรเองนะครับ ในหนังสือฟัตุลบารีอิบนุฮะญัรบอกว่าวัลอัซฮัร แต่คำตอบที่ดีที่สุดที่ชัดเจนที่สุดไม่ต้องไปตะวีนอะไรเยอะๆฮะ อะไรครับ อันนะฮูฟะอะละซาลิกะลิบยานิลจวาซการที่ท่านนบีกระทำดังกล่าวนั้นเพื่อที่จะบอกว่ามันเป็นที่อนุมัติ เป็นที่อนุญาต เช่นเดียวกันกับประเด็นอะไรประเด็น ดื่มน้ำพลางยืนกับดื่มน้ำพลางนั่ง ก็ประเด็นคล้ายๆกันนะครับ แสดงว่าอุลามะก็ให้คำตอบอีกว่านบีทำนี่เพราะว่ามีสาเหตุ หลายประการที่นบีจะต้องทำแบบนี้แต่ที่สำคัญที่สุดที่ดีที่สุดก็ควรจะนั่งในขณะที่ปัสสาวะนะครับโอเคโอเคนะครับนี่คำตอบที่ให้โดย ที่ให้โดย อุลามะต่อไปอิบนุกอยยิมนะครับในหนังสือซาดุลมาอาด อิบนุกอยยิมบอกว่าวะอักซรมา กานะยะบูลวะฮุวะกาอิด ส่วนใหญ่แล้วส่วนมากแล้วนบีเวลาจะนบีจะปัสสาวะนบีก็จะนั่ง วัสซอฮีฮ์อิบนุกอยยิมได้ให้คำน้ำหนักนะครับอันนะฮูอินนามาฟะอะละฮาซา ลิมาอะตาซุบาตกอมิน ลัมมาอะตาซุบาตกอมิน วะฮิยะวะฮิยะมุลกัลกันนาซะ วะตุซัมมามัซบะลาเพราะมันเป็นที่สกปรกนบีก็ไม่อยากจะนั่งเพราะมันสกปรกนะครับมัซบะลากองขยะนะครับ อ่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ นะเราจะต้องเข้าใจสิ่งนี้สำคัญที่สุดเลยฉะนั้นมันก็จึงมีการรวมกันระหว่างหะดีษทั้งสองหะดีษ นะพอรวมกันแล้วเท่าที่จะรวมได้ก็ถือว่าให้เรารวมกัน นะให้เรารวมกัน โอเคนะครับ ต่อไปหะดีษสำนวนที่สามที่ผมเกริ่นเมื่อกี้คือหะดีษที่บอกว่าหะดีษอิบนุมาญะห์ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามไม่ให้ผู้ชายเนี่ย ปัสสาวะในขณะที่ยืนอันนี้เป็นหะดีษดออีฟเมื่อหะดีษดออีฟตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปนะพี่น้องดูนะครับในมัซฮับทั้งสี่มัซฮับเลยนะครับบอกเกี่ยวกับเรื่องฮุกกลมของการ ปัสสาวะพลางยืนนะครับผมก็อยากจะฝากบอกนะครับ วะลาคิลาฟบัยนัลฟุกฮะไม่มีข้อเห็นต่างไม่มีข้อขัดแย้งสำหรับบรรดานักฟิกเนี่ย อันนะมันบิฮิอุซรุนคนที่มีความจำเป็นหรืออาฮะหรือว่าโรคหรือว่าอะไรก็ตามที่เจ็บตัมนะอุฮุมนัลกุอูดที่นั่งไม่ได้ อนุญาตให้ปัสสาวะพลางยืนกามาอันนะจุมฮูรฮุมอะลากะรอฮะติลบาล มักรุฮนะครับ มักรุฮ นะปัสสาวะพลางยืน อิลลาลิอุดริน ยกเว้นในกรณีที่จำเป็น นะในหนังสือตาจุลอิกลีนมัซฮับมาลิกีนะครับ แบบนั้นแหละยะยูซุละฮุลบาวกออิมัน วะฟีวะฮาบินจลีลอัลฮัตตอบ นะวัลมัชฮูรอัลจาวาซโอเคแล้วก็ อิหม่ามนาววีในฮะในกิตาบอัลมัจมุ กาลอัศฮาบุนาอิหม่ามอุลามะในมัซฮับชาฟีอีบอกว่ายุกเราะฮุลบาวลกออิมัน เป็นที่มักรุฮ์สำหรับการยืนปัสสาวะบิลาอุซริน กะรอฮะตันซีวะลายุกเราะฮ์ลิลอุซรีแต่ถ้าในกรณีจำเป็นไม่เป็นมักรุฮ์แต่อย่างใด วะจาอะฟิลอินซาฟหนังสืออินซาฟมารดาวีหนังสือฮัมบาลีลายุกเราะฮุลบาวลกออิมันไม่มักรุฮ์มาอันนัตตัลวีสวันนาซิรนะอันนี้มัซฮับฮัมบาลี นะครับฉะนั้น เราพยายามจะสรุปแล้วนะครับ สรุปว่า แท้จริงหะดีษฮุซัยฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นฟีบาวลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกออิมันหะดีษุนซอฮีหะดีษซอฮีห์ที่สุดเลย غاية في الصحة حديث حيث رواه أصحاب الصحة والسنن อุลามะสุนันต่างๆก็รายงานหะดีษนี้อุลามะซอฮีห์ต่างๆบุคอรีมุสลิมก็รายงานหะดีษนี้มุสนัดอะห์มัดก็รายงานหะดีษนี้บิตุรุกินซอฮีฮะห์มัรฟูอะห์อิลานบีศ็อลลัม ด้วยสายรายงานที่ซอฮีห์มัรฟูอะห์พาดพิงไปยังนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละกัดอัจมะอะอุลามะอุลอุมมะห์มินัลมะซาฮิบิลอัรบะอะห์ แท้จริงอุลามะทั้งสี่มัซฮับ ได้เป็นเห็นเป็นมติเอกฉันท์เห็นพ้องต้องกันว่าอาลาจาวาซิลบาวลิกออิมันอนุญาตให้ปัสสาวะพลางยืนได้มาอาวูจูดิอุซรินในกรณีที่มีความจำเป็นเอาอิลละตินหรือในกรณีที่มีสาเหตุตัมนะมินัลกุอูดที่เราไม่สามารถที่จะนั่งได้วะอาชารูอิลากะราฮะติดูนอิลลาและมักรุฮ์ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใดก็ถือว่ามักรุฮ์เท่านั้น อ่าต่อไปในกรณีที่อาอิชะห์ล่ะ ในกรณีที่อาอิชะห์ปฏิเสธเรื่องนี้ นะฟะกานัสติงการุฮาลิหะดีษฮุซัยฟะห์บิมาอ์ตาดัตอะลัยฮิมินฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะ นางปฏิเสธเพราะนางไม่ได้รู้เรื่องนี้นอกจาก เรื่องนี้เท่านั้นเพราะนางเป็นคนที่อยู่ที่ในบ้านอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาแต่ประการใด ลัมยัฟอัลนบีศ็อลลัมฮาซาอิลลาลิบายานิจาวาซิฮีนบีทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่นบีจะบอกว่าเป็นที่อนุญาตเท่านั้น นะครับ และก็สรุปสุดท้ายสุดนะครับลัมยะซิฮะอานินนบีศ็อลลัมหะดีษุนฟินนะฮีอานิลบาวลิกออิมันหะดีษที่บอกว่าห้าม การปัสสาวะในขณะที่ยืนนั้นฟะกุลุลอะฮาดีษอัลวาริดะฮ์บิฮาซันนะฮญิฎออีฟะตุนฎออีฟทั้งนั้นเลยสายรายงานอ่อนลายุฮตัจจุบิฮิลายะซิฮลิอิห์ติจาจอะลาฮุรมะติลกิยามฟิลบาวลวะลัมยะซิฮฟิฮาซัลบับอิลลาหะดีษอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาทั้งหมดนั้นไม่ไม่ซอฮีฮ์แต่อย่างใดยกเว้นหะดีษอาอิชะฮ์หะดีษเดียวเท่านั้นที่ซอฮีฮ์เกี่ยวกับเรื่องการที่จะบ่งบอกว่านบีไม่เคยเยี่ยวพลางยืนนบีไม่เคยปัสสาวะในขณะที่นบียืน ฉะนั้นคำตอบก็คือ เหมือนที่เราได้รู้แล้วฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ นะได้เข้าใจในบริบทที่ได้เข้าใจโดยบรรดาอุลามะซะลัฟของเรานะครับอ่านะครับก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับ ซีรีส์นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์